เอาพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็เสด็จเดินทางอีกเลยเดินทางกับทาเขกพี่น้องเอ้ยพอเท่าโทูมาให้กับเมื่อเนาะแล้ว่ากล่องตอนนี้ก็ังหอดปากซองราหนาพี่น้องเอ้ยอันพักสมรถกอนพี่น้องเอ้ยรถบบมีไฟตีไฟเหลี่ยบว่ได้ย,ยันรถส้นดาพี่น้องเอ้ย เลยให้เราอายเราเบิ่งรถให้เนาะอู้ได้ของฝากหลายอย่างเลยพี่น้องเลยขึ้นมาเนี่ได้ของฝากหลายอย่างเลยได้อึงได้ของแหงของยังเนาะได้อึงได้ของแหงแล้วก็อันพวกปลาแดกปลาแดกกันปลาตอนใหญ่นะพี่น้องหลายอย่างเเนาะอันนี้อึงอันนี้อึงไปให้พ่อเถ่าไปตอนพ่อเถ่า ตอนนี้อยู่อันปากซองลหาห้านามอ้คือขึ้นลยา,านยังมันเศร้าพี่น้องเลยเมืองบรรยากาศน้ากันตอนนี้กำลังสีออกพี่น้องเลยออกมาได้กับสุโมงนั่งอะไรคิดว่าออกมาจากบานเนาะกระแวะส่อมรถเลยนะี่ที่เมรับาลันนี่อายแล้วส่อมดีเนาะก็เลยแวะมาส่อนน้ำเราท้ายรถท้ายยังน้ำเนาะพี่น้องท็ดนั่นเท็ดนี่นี่แหละเมือง ปากซองพี่น้องปากซองนะฮะน้ำก็คือข,ขึ้นหลายเลยพี่น้องเลยกับบันด่วนพระสีหอดป้านสามสีมงแรงลงแลวพี่น้องเลยขั้นบอได้จอดเนาะกับสิจอดพักอยู่แถวสามสิบหาแะ้วกัอันเซนูในเลยพี่น้องกับสิเงาเลยตันนี้ออดกูเลยทำมวนเมืองมหาไสพ้พี่น้องเลย ช่วงค่ำอะไรคิดคันคิดคันว่าวหอดน,นะแต่กเาแานะพี่น้องนะเลยเาแานะ้ำปลาแถวปลาแถวโต๊ะกาถาเราไปจักพนก็โตกพี่น้องเลยฝนตกะห่ออยู่อึง้งยังก็ออกก็ได้อยู่ได้กินตอนเช้าพี่น้องเลยวันนี้ก็ได้ต้มอึ้งวันเ้านี่ก็ได้ก้อนมาเนี่ยก็ต้มอ,อึ้งเนาะเราต้มอึ้งต้มยังได้กินโอ้ล้านคนนะพี่น้องเลย ปากซองเป็นเมืองการค้าเด้อพี่น้องเลยการค้าเด้อปากซองพนว่าคันมาแต่สวรรค์กับแลนลงมาทั้งปากเกจก็บเเห็นไป่ายใหญ่ๆปากซองพนว่าเนาะเป็นหลานคล้ายนันคล้ายนีปะโอ้หลายอย่างเด็ดมันปากซองพี่น้องเลยว้านบะกลองกับบริควายชิเคามาเพราะว่าบ้านบะกลองกับปากซองกับไกลเติบเนาะเอาว่าเขาต๊ะสวรรค์เนาะบ้านบะกลองเขาต๊ะสวรรค์กับอันร้อยกิโลกูแหละเนาะร้อยกิโล ้อยก,กิโล,ลอะลรเนาะอ่านี่นยซาหนยซื้อน้ำซื้อให้มันห่วยหรือเอ่ซื้อกาแฟาพี่น้องอยันรับเนาะซื้อกาแฟาก่อนได้ประแดกได้อึง้งโอ้โหี่นังเลย ขึ้นกล็ลงซ่อมกล็ลงบ่กลองคำสิ่องลดก็ได้เงินคำแพงหาอยากยังบ่ทันหาเงินหาคำเลยบ่กลองเงินออกอย่างเดียวเลยพี่น้องเลยนี่แต่เสมอพูดเลยเมื่อบ้านก็ใช่หอดพี่น้องแต่กท็ทนเอาว่าได้ตัดสินใจมาใส่ชีวิตอยู่บ้านเอาเลยดิยตั้งมกุกตั้งใจเอาเพราะว่าเบิดการอันน่ะ เฮ็ดสวนแล้วกับปูเลขาปุเลเฮ็ดให้ลงหน้าปูเลพี่น้องปูตานี่กันกสิดนเติบอยู่ดอกเพื่ออันดำหน้าเนาะกสิมีเวลาหาเงินอยู่น้องเพื่อนอ้องเนาะต่ว่าหาเงินทางนั้นที่หาจากไหนหลายพี่น้องเลยอ่ะโอ้ไฟมันหัวไวเลยลเราอ่ะอ่าอันสอดลงโค้งนหาอเราเฮ็ดให้พี่น้องหาเราเสกให้เพื่อเดินทางนปลอดภัรรยรถเนาะแลนรถแลนเรือ กื่อหอดก็ยังมีไฟเรียวไฟยังเวลารถทางถ่ายมาหรือทางหน้าทางหลังเห็นเพิ่นเห็นไฟเลียวน้องจเนาะรถประกองกับซื้อมาอ้หลายปีเติบแล้วพี่น้องเดินทางลบไปลบมาบานสนุนอย่าหละอดเอาอีกบดนเนาะเอา,เอาค่อยเห็ดหค่อยหาเอาเพื่อ อแล้วเบิงให้ก็คิดเป็นจังไงพี่น้องเอ้ยรถบรกกองก็ได้ยกระเทากาแฟวขนาดเลยป่าวห้องกะจีค่อยๆขึ้นเมื่อเลยพี่น้องค่ำหมดเลยกระเทาเอากาะดาเลยเนาะรถเก่ารถอันสายลุยพี่น้องเอ้ยรถอันจังไงรถเดินทางรถ เที่ยวกวัวกองเนาะนี่แค่นเดียวพี่น้องเอ้รถไอ้รถเทกันเนาะเมืองปากซองเป็นเมืองการค้าการขายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคนสัญจรไปมาคือขึ้นนะโอ้ทั้งทั้งไหนเป็นตลาดตลาดทั้งใต้ป่ะตลาดปากซองละห,าห,ลาหาาา้าน้าทั้งั้นตลาดเนื้อทั้งเครื่องโอพี่น้องตะนาคตกธนาคารเนาะ คือสบาดนะยู่ทั้งนี้่พี่น้องหรือทั้งไหนละวักรองกับบอดีคอยมากบันเดยเนาะบอดีคอยหูด้วยกันเนาะทางในเมืองอ๋อแต่ว่าบรรยากาศก็ดีนะพี่น้องเลยเนาะดีข่าวกับเนาะอไอเราเห็ดรถแล้วข่าวกับแต่ว่าอันอันนี้ก็ยังโอ้ของอันอันนี้น่ารักกักเลยพี่น้อง ของฝากในหลายครับเครื่องของคนกับน,นักก็แห้งมาหน้าดำบดเนียบกองเก็บห้องส่วนหนึ่งอย่างดูลดล็อกค่ะเลยือ่น้ออ้งามมาเลยพี่น้องคันีดยังน้อนเต๋อเลย ก็ขั้นเท่ๆพี่น้องเอลยรถไปรุ่นขี่มวนๆนั่นเดี๋ยวแล้วพี่น้องให้ไอ้แล้วเห็นให้มันเป็นมาดูมือนะกะบอู้ปัญญาแห่เงเนะาะเมื่อคืนเด็กน้อยล่างรถกือบจะตกใจมันสตาร์ทเองเนาะกระลแลนไรเด็กน้อยก็ได้ว่าฟีหลอกคนวะท่านนี้ก็เป็นล่านอัดสดีพี่น้องลาง่านล่างรถล่างเรือเนาะโอ้ครบเครื่องเลยแหละข้าเขา,ขา,ขามาปากซองเนาะ ก็ว่าเป็นจุดศูนย์ส่วนร่วมเอ้ยส่วนร่วงเลยมันเป็นว่าถเขามาปักซองคือจบโหลดน,นะตัวนี้ตัวเรื่องนี้ไลครับกเลยดวนนี่พี่น้องเอ้ยไปล่อยผู้เลยตั้งกำบ,บันประกองก็ได้เบิร์สีหอดพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องอันนี้กับด่วนพี่น้องเอ้ยอเบิร์สีหอด ข้าซาโนยกับพู้เล่นเราจะหอดง่ายแต่กระสูนเอาพี่น้องมือไหนะซีม้งแรงอนะหอดหอดบ้านเบากล่องแต่มือไหนก็จอดจอดข้าวเดียวเลยแต่มือนี่ก็จอดพากรถเนี่ยนี่แล้วรถรถอันเพนดีอวรถเก็บร์กระยาบานเฮาอีนี่บอพี่น้องเก็บร์กระยาบานเฮา โดยกันบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกาลังพัฒนาต่างๆหลายๆด้านเนาะเดี๋ยวอายเล่ย์นะสตาร์ทได้เลยตื่นหนี่งทุกอย่างจากกันแล้วมันมันสดวะไออ๋อเด็กหนุอยเขาตกใจใส่ไฟมันไหมเปื่อยเออมันเปื่อยจำบอกมันอันนี้ก็อยู่บ้านคาเฟ่ อี่เม่เราเราว่าไอซอมดีเราวะอ๋ออันนี้บ่เออเราว่าให้มหาล้านเจด้วเราวะเรื่องแบบมหาล้นเจ้าเดียี่น้องเอ้สายมันสดน้องเอ้เดี๋พาะเมื่อคืนนี่เตะตัวนี้ก็ติดยเนียนเนีย เราสมหไปนองเลยมันจีบฝึกง้มยังแม่นี่ยแหละอ้วนไปไปแหลกเงินน่อยได้แหลกเงินนะใช่วะเขาพันมาเาเห็นเลยใช่วะมันแหลกเงินฮะากแค่เดี๋้วคแหลกเงินไกลหักปุ๊บเหร ยูผูกไกลได้เลยต้องใรจร้อนบ้างน้องเอ้ยอ่านลั่นแลกเงินดูไก่บ่โอ้โหเดี๋ยวไหนายข<ค><ค>าด<ค> ตอนตอนกลับกับป่วยตอนมากกับป่วยเอาแบตอนนี้นเดดนๆพี่น้องเอ้สู่ซ้นเอาอายุบานเฮ้าเมืองเฮ้าคอยไปเอาพี่น้องเอาจังเบิองกันพี่น้องเดี๋ยวปกล่อซ้อมแล้วพูแหละกตะจังสิบภาพ้องพี่น้องขึ้นเมื่อนานสินแล้วหยอกกองฝากของยังพี่น้องเอ้เต็มอยู่รถขันหน่อยๆคนกับวาง,ง่ายหนึ่งสองคนนะไปน้งกัน โอกับเมีย